พอมารู้ตัวอีกที ผมก็อยากได้พวกคุณทั้งสองคนมาเป็นของผม เฮ้ย ให้เกียรติเขาหน่อยสิ เบาๆ ผมรู้ว่าพวกคุณไม่ชอบผม แต่ผมชอบพวกคุณทั้งสองคนนะ ผมต้องบอกว่าผมเป็นแฟนมวยของคุณตั้งแต่คุณยังเด็กเลย ผมคิดมาตลอดเลยว่าผมต้องทำยังไงถึงจะได้คุณมาชกให้ผม แต่มันติดตรงที่ พ่อคุณชอบขัดผมอยู่เรื่อย แต่ และคุณก็ทำให้ทุกอย่างเข้าทางผม คุณทำให้ทันชกกับไต้ฝุ่นได้อีก <laughs> จริงๆต้องพูดกันตรงๆ ทีแรก ผมไม่ได้สนใจคุณเลยเพราะว่าผมมัวแต่คิดว่าผมต้องการเงินที่ พ่อของคุณเอาไปจากผม แต่ พอคุณ แล้วก็คุณ ก็มา เจอกัน แล้วคุณ ก็ทำให้ทัน กลับมาชกมวยได้อีก แล้ว คุณก็ยังสามารถแก้ปัญหาทุกอย่างที่ผมโยนให้คุณได้ทุกอย่าง โอ้โห
กูก็เลยเป็นหมากให้มึงชักใยเล่นใช่ปะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ผมไม่ได้โกหกคุณเลย ทุกครั้งที่ผมมองคุณ ผมเห็นตัวเอง ผมบอกคุณเลยว่า ผมก็สู้ชีวิตมาเหมือนคุณมาก่อน เนี่ย พอผม เฝ้ามองพวกคุณนานๆเข้า <laughs> พอมารู้ตัวอีกที ผมก็อยากได้พวกคุณทั้งสองคนมาเป็นของผม ถ้าคุณยอมเป็นของผม ผมจะยอมยกหนี้ ที่พ่อคุณเอาเงินของผมไปให้เลย ยังไม่พอนะผมจะตบรางวัลให้คุณอีกอย่างงามเลยคุณอยากจะได้อะไรคุณจะได้ทุกอย่างที่คุณเคยเสียไปกลับคืนมาทุกอย่าง แต่ถ้าคุณปฏิเสธ คุณก็ต้องใช้หนี้ที่พ่อคุณเอาเงินผมไป คุณก็ลองคิดเอาว่าคุณอยากจะเป็นคนดีที่ไม่มีอะไร หรือว่าจะเป็นคนของผมจมอยู่ในความสุขแล้วก็มี ทุกอย่าง